สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะวันนี้เย็นนี้กินข้าวกับวันนี้นะคะกับข้าวมาอ้างจ้า มีหมูยอทอดปลาสลิดแล้วก็แจ่วบองอีแม่จ้า <laughs> แจ่วบองอีแม่จ้า อีแม่น้องเอมาแล้วจ้ะแล้วก็แกงหน่อไม้ใส่เห็ดซื้อมาจากโลตัสจ้าแล้วก็จะมีข้าวโพดจ้า ก็มีข้าวสวยเหมือนไหมให้กำลังใจเพื่อนค่ะเพื่อนๆจ้า ดีกว่าทิ้งไว้เปล่าๆจ้ะ อ้าวสวัสดีครับณเดชน์ครับ โอ้ จะมีข้าวสวยด้วยค่ะ แล้วก็จะมีข้าวเหนียวอยู่ในกระติกค่ะสวัสดีค่ะน้องมาจ๋าพร้อมเพรียวเชียว เออเสียงอะไรร้องจิตจัดจิตจัดนะคะ อ่ะเสียงอะไรร้องจิตจัดจิตจัดจิตจัด เออ นะบรรยากาศยามเย็นจ้ะเพื่อนๆ เอา พ่อลุงไปไหนเนาะบรรยากาศยามเย็น นี่ไงที่ตากปลาสลิดหวานจ้าเพื่อนๆจ้า <laughs> อ้างที่ตากตากปลาสลิดจ้า เห็นไหมคะผักโอ้มันเริ่มจะมืดแล้วนะนะใบนางเลิศนะคะเพื่อนๆจ๋ามองพอมองออกไหมคะ ใบคุณเลิศจ้ะโอ้ยตายแล้ว เดี๋ยวงูเห่าจะกระฉกฉกเบ้าตาหรือเปล่าก็ไม่ทราบจ้ะ อันนี้มีค่ะเอ้ยเห็นไหมคะแม่เขาเดี๋ยวเขาจะด่าหวานด้วยนี่เห็นไหมคะ อันนี้บ้านอุ้ยไปแล้วขอโทษจ้าเดี๋ยวกลับมาหาลูกนะจ้าเธอ เออกลับมาหาลูกนะจ๊ะขอโทษจ้า ตักข้าวกินเลยนะคะลูกเดี๋ยวแม่เอาผักไปกินลูก อ้าวพ่อลุงไปใส่เนาะพ่อลุงเนี่ย ลุง อ๋อโอ้พ่อลุงไปรดน้ำผักจ้ะเพื่อนๆจ้า อ่านไม่ทำค่ะวันร้อน นั่งบ่ทำให้พ่อลุงจ้ะโอ้ยบักนาวมะนาวอ่ะ <coughs> เห็นไหมมะนาวไม่ได้ซื้อกินนะคะเพื่อนๆนี่ก็ต้นมะกรูดจ้าอ้างตอนมืดๆนี่แหละค่ะเพื่อนๆหาล้อเล่นจ้ะหาข้าวกินก็ล้อเล่นเดินเล่นไปด้วยค่ะเพื่อนๆจ้า มืดไหมคะ <laughs> อ่ามาเก็บผักพ่อลุงไปกินหมดแล้วจ้ะน้องมาแม่เองลูกนะเดชครับ แม่เองลูกน้องเพียงโอ้ยลูกจะเล่นแม่งานนี้ โอ้ยลูกจะกัดแม่เหรอคะ น้องมา แม่เองลูก นี่ไงเขาสั่งแล้วค่ะทาน อันนี้ร้านค้าสั่งนะคะ พอลุงเอาออกมาสะ <coughs> สามสิบห้าถุงจ้ะเพื่อนๆ อ่า ร้านหนึ่งสั่งยี่สิบร้านหนึ่งก็สั่งยี่สิบแต่ได้มาสามสิบห้าถุงจ้ะเพราะลุงเผาอยู่ในโรงงาน งานไม่มีจ้ะเพื่อนๆก็เผาถ่านขายจ้ะ ต้องไปซีเรียสจ้ะ เผาถ่านขายก็ได้ตังค์จ้ะเพื่อนๆ มันคืออะไรลูกน้องมา โอ้ ลูกก็ เออ อ้าวเจ๊เพียง อุ้ยเสียง เสียงอะไรมันร้องอะลูก ฮะ เออ ไม่มีอะไรหรอกจ้ะเพื่อนๆนะก็พาเพื่อนๆล้อเล่นอยู่แถวบ้านนี้แหละค่ะ เนี่ยปลาไม่ได้อดกินนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะณเดชน์ครับ แม่เองลูก อ๋อ เห่าพ่อแล้ว โอ้ยพ่อลุงไปทำอะไรลูกเห่า <laughs> ลูกเห่า เห็นไหมคะนี่ที่ขังปลาหวาน อยากขายก็ขายจ้ะ อยากกินก็กินจ้ะ เอาไปจ้างห้องแถวกินค่ะ คุณลุงเห็นไหมคะ เงาแวบแวบพ่อลุงไปไหนมาเห็นไหมคะ เห็นแต่หัวเล่าค่ะ แล้วมีพระอาทิตย์ติดหัวเรามาเลย พ่อลุง พ่อลุง ไปทำอะไรมาค่ะ อ่ะอีลาไปตามพ่อสิน้องพิงตามพ่อ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ครับ สวัสดีค่ะ โอ้ ฮ้อน สวัสดีไม่ยกมือค่ะเพื่อนๆนิสัย ไม่ดี เอา <laughs> หวานก็จะลาเพื่อนๆแค่นี้ละค่ะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ <laughs> ไม่มีอะไรละค่ะ วนอยู่แถวบ้านนี่แหละค่ะ ไปไหนมาไหนก็ไม่ค่อยจะสะดวกนะคะ เพื่อนๆจ๋า คนสะดวก <coughs> คนสะดวกจ้ะแต่สถานที่ไม่ค่อยสะดวกจ้ะขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า ไปไหนมาไหนคะเพื่อนๆพบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดไปนะคะ นะคะวัดจ้า อ่านก็ไปนี่แหละบ้านติดวัดไปสบายๆชิวๆค่ะวัดนั่นน่ะ